ค่ะสวัสดีค่ะหจกวิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่ ทั่วไปเข่าตำบลขนวนนะคะบ้านขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นซึ่งเมื่อนี้นะคะทางเกษตรอำเภอหนองนาคำได้มาติดตามกลุ่ม นาแปลงใหญ่กำลังเกี่ยวเข่าอยู่นะเกี่ยวเข่าโดย สมาชิกกลุ่มละค่ะเป็นผู้เกี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นน้าของสมาชิกพร้อมคือว่า เขาดูแลกันนะคะสมาชิกในกลุ่มก็ ทั้งหมดก็มีประมาณเจ็ดสิบคนนะคะท่านก็ใส่ รถของกลุ่มนะคะกลุ่มของเขานี่ถือว่าเข้มแข็งนะคะ มาหกสี่ หกสี่ หกห้า หกหกนะคะอันนี้ก็ถือว่าสามปีแล้วรถก็ ส่วนมากก็ได้ในส่วนของ กับสมาชิกนะคะหรือทั่วไปก็มีบางส่วนนะคะที่เพิ่นเห็นความสำคัญแล้วก็ไว้วางใจเพราะว่ากลุ่มของเขานี่ดูแล เม็ดข้าวเม็ดหยังที่ล้นนี่คือคือก็เก็บตามเนาะอันนี้คือว่าเป็นการบริการดูแลทั้งสมาชิกทั้งสมาชิกรอบนอกนะคะในในช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวหลายนะคะเก็บเกี่ยวข้าวก็งามเบิ่งดูละค่ะมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยในส่วนของสมาชิกนะคะเอาก็ราคาปกติตามมติของกลุ่มสมาชิกว่าจังใดก็เอาตามสมาชิกนะคะฤดูการเก็บเกี่ยวว่าไงเขาก็มีการประชุมอ่าลงนาอ่าไถปั้นจังซี่เขาก็ต้องมีการประชุมแล้วก็ในส่วนของ การเก็บเกี่ยวก็คือเกี่ยวข้าวเขาก็ต้องมีการประชุมปีหนึ่งมีสองรอบนะคะสองรอบในการที่จะมีการประชุมแล้วก็ลงตามฤดูกาลนะคะ ไถแล้วก็เกี่ยวนะคะสมาชิกก็ เขาก็ มีเพิ่มอยู่แต่ว่าในส่วนของเพิ่มนั่นก็ต้องเป็นมติคือเก่านะคะเป็นมติของกลุ่มในตรงนี้ อ่าคือว่าเขาก็ งามราคาของสมาชิกอ่ะเพิ่น <laughs> เพิ่นดูแลดีบางกลุ่มมันก็ใส่นั่นแหละธรรมชาติเนาะธรรมชาติ ไทยนาเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขนะคะในการเก็บเกี่ยวข้าวงามๆเนาะค่ะ <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ